แต่ลานกางเต็นท์ที่นี่ค่อนข้างกว้างแล้วก็อยู่ใกล้น้ำตก ที่กางเต็นท์ก็คือมีแค่ส่วนตรงนู้นใช่ไหมพี่ที่ผ่านมาตรงริมน้ำ
ครับใช่ฮะของเราก็จะมีตรงนั้นแล้วห้องน้ำของเรามันเยอะ
ก่อนจะดูวิดีโอนี้ผมรบกวนพี่ๆกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สนุกๆที่ผมจะอัพในทุกสัปดาห์ทั้งความรู้ในเรื่องมอไซค์สถานที่กางเต็นท์เดินป่าและรีวิวทั้งมอไซค์และแคมปิ้งตอนนี้หลังบ้านผมมี 96% ที่พี่ๆยังไม่ได้กดติดตามยังไงผมรบกวนฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ เต็นท์อะไรเท่าไหร่ยังไงครับ
ค่ากางเต็นท์เหรอ
ครับผม
ก็ถ้าน้องเอาเต็นท์มาเองเสียคนละ30 บาททุกอุทยานเท่ากันเขาไม่ได้คิดเป็นเต็นท์นะ แล้วก็ถ้าเอาเต็นท์ที่นี่ของอุทยานไม่ว่าอุทยานไหนหลังละ225 บาทไม่รวมเครื่องนอนเครื่องนอนก็ชุดละ60 บาทมันก็จะมีหมอนแผ่นรองนอนถุงนอน3อย่างนะฮะ
ครับ
ถ้าเอาเป็นชิ้นได้หมอนก็10 บาทแผ่นรองนอนเนี่ย20ถุงนอน30มันก็รวมกันเป็น60นะฮะ
ครับ
กางเต็นท์เนี่ยค่าบริการถ้ามาเช่าที่อุทยานนั้นๆแล้ว ค่าบุคคลคนละ30 บาทไม่ต้องเสีย
ครับผม ที่กางเต็นท์ก็คือมีแค่ส่วนตรงนู้นใช่ไหมพี่ที่ผ่านมาตรงริมน้ำ
ครับใช่ฮะของเราก็จะมีตรงนั้นแล้วห้องน้ำของเรามันเยอะ เพราะว่าที่บางจุดเนี่ยอย่างของเราเนี่ยข้างบนนี้ทำไมถึงกางไม่ได้เพราะว่าเช้ามาคนจะเต็มอย่างนี้แหละ เพราะว่าคนตามปกติแล้วไม่ค่อยเก็บเต็นท์ตอนเช้า
ใช่
นะก็จะเก็บสายๆเที่ยงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ดูตามพื้นที่แต่ละอุทยานนั้น
จะเก็บทิ้งเที่ยง ตอนนี้ยังเล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ตรงนี้
ๆใช่ครับต้องรอสวบหรือว่าสวบชุดใหญ่เนาะเขาประกาศอีกทีนึง
แต่เอาเท้าแช่น้ำอะไรริมน้ำได้
ก็ ได้ครับเพราะว่าก็ต้องให้มีโอกาสเขาบ้าง <laughs> ว่าตามจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์ควบคุมโรคการติดต่อของโรคระบาดเราเนี่ยเขาห้ามกรมอุทยานมาอีกทีนึงไม่ใช่ว่ากรมอุทยานห้าม เนาะแต่นักท่องเที่ยวบางคนเขาไม่เข้าใจเขาอ่านหนังสือก็ตัวเดียวแถวเดียวอย่างเงี้ยเขาแถวต่อไปเขาก็ไม่อ่านแล้วเพราะเป็นเพราะเหตุใดไม่ให้เล่นน้ำอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
เราก็ต้องอธิบายกันไปอีก
เรื่องอาหารครับอาหารในอุทยานมันซื้อไม่ได้ใช่ไหมทำได้ไหมครับเอามาทำอะไรเงี้ยครับ
อาหาร ได้ครับมีเตา
อ๋อให้เช่าใช่ไหมครับ
ปิกนิกอ่องโล่หรือนำมาจากบ้านพวกอะไรเงี้ยเรามาปิ้งย่างได้
อืม
แล้วก็อย่างไม่ก่อกับพื้นพวกอะไรเนี่ยจะส่วนมากทุกอุทยานจะไม่อนุญาตให้ก่อถ้ามีเตามาเองเตาอ่องโล่เตาปิ้งย่างพวกอะไรเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ได้ก็เหมือนอุทยานทั่วไป
ได้หมดเลย ไม่ว่าจะกางเต็นท์ที่กางเต็นท์เราก็จะปิ้งย่างทำกับข้าวได้หมดเหมือนกันแต่ก็ ขออย่างเดียวคือไม่ให้ก่อที่พื้นเท่านั้นเอง
ครับ
ทุกอุทยานจะระเบียบเดียวกัน
แล้วถ้าไม่ทำอาหารล่ะครับพี่ร้านอาหารแถวนี้มีใกล้มีใกล้ๆไหม
ของอุทยานเนี้ยมันใกล้ที่สุดก็คือเรา4 โลไปตลาดได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเข้าออกเข้าคนพักอยู่ด้านในเนี่ยเข้าออกเนี่ยไม่เกิน4 ทุ่ม
ไม่เกิน4 ทุ่มเข้าออกได้
ใช่เข้าออกได้แล้วก็เข้าออกทุกครั้งก็แจ้งด่านเขาก็เราพักอยู่ด้านในอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ถ้าวิ่งได้ตลอดเนี้ยมันจะไม่เป็นระเบียบไงเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ครับ
ยกเว้นเจ็บป่วยพวกอะไรเงี้ยเข้ามาติดต่อเจ้าที่ปุ๊บเจ้าที่ก็จะรีบพาไปโรงพยาบาลหรืออนามัยที่ก็ใกล้ใกล้ที่ของเราเงี้ย
ตรงนี้มีจุดชมวิวมีสามารถเดินขึ้นอะไรได้ไหม
ได้ครับก็มีตรงหน้า บริการด่านค่าธรรมเนียมนะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาเรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วงวงช้างจะเห็นทิวทัศน์ของเราคือน้ำตกของเราเนี่ยคือเห็นเลย
เห็นทั่วเลยชัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเห็นผืนป่าเรา
อ๋อ
แล้วมีบันไดขึ้นอย่างเงี้ยตลอด
อ๋อครับผม
ความสูงประมาณก็800
เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ใช่ฮะก็คนทั่วไปได้ขึ้นได้หมดเลย เพราะว่าอุทยานนั้นๆเขามีเพจหมดแล้วแต่ละอุทยานนั่นเนาะเพราะว่ามันไกลตลาดไหมมันไกลสถานที่ซื้อของไหมต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างแม่วงเราจะขึ้นไปนอนเนี้ยเราก็ต้องเตรียมอาหารเตรียมน้ำเตรียมอะไรขึ้นไปให้พร้อมอ่ะเนี่ยถ้าขาดสักอย่างนึงถ้าขาดสักอย่างนึงจบเลย
ใช่ครับ
<laughs> ใครจะวิ่งลงมา ใช่ไหม
เพราะมันไกลด้วยฮะ
อย่างของร้านนั้นเราเนี่ยมันใกล้ชุมชนหน่อยเดียวเองแล้วก็ร้านค้ามันก็เยอะตลาดก็เยอะแต่ตลาดตรงสี่แยกเนี่ย วิ่งหน่อยเดียวคือไม่ต้องเตรียมอะไรมามันก็โอเคอ่ะคือเราวิ่งออกไปกินใช่ไหมเราไม่ต้องมาทำหรือบางคนก็อยากจะไปซื้อมาปิ้งย่างมาอะไรนี่ได้ครับ แล้วก็ต้องศึกษาอย่างของเราเนี่ยอย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมจากข้างล่างขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างแจ้ซ้อนอย่างเงี้ย เราจะไปไหนก็ได้เราต้องศึกษาคือเข้าไปในเพจนั้นๆดูก่อน
มากครับครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยว